สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่น้องนาว Channel นะครับวันนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับการทำอาหารนะครับห่างหายจากคลิปการทำอาหารไปนานมากนะครับไม่ได้ทำโอ้น่าจะเป็นปีนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาทำแกงเขียวหวาน ลูกชิ้นปลายี่สกนะครับปลายี่สกนะ นะครับ ก็ นะครับส่วนผสมนะครับ ก็แน่นอนมีพริกแกงเขียวหวานนะครับเหลือประมาณผมจะซื้อมาแม่น่าซื้อมาประมาณสองหรือสามขีดแน่ใจเนาะแล้วมีผสมพริกแกงแดงนะครับนิดหนึ่งประมาณครึ่งขีดนะครับใครที่กินรสไม่จัดก็ไม่ต้องใส่พริกแกงแดงก็ได้นะครับนะแล้วก็จะมี มะเขือพวงนะครับมะเขือพวงนะครับนิดหน่อย นะครับแล้วก็จะมีเป็น มะเขือเปราะนะครับหั่นนะครับแช่น้ำเกลือไว้นะครับทิ้งไว้ประมาณ ผมทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงเลยนะนะครับแล้วก็มีเครื่องต้มยำนะครับ ข่าตะไคร้